สวัสดีครับ วันนี้หนูมานอนที่สวนครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวหนูจะเล่นทราย
อ๋อ
รอ
โอ้
เมื่อตอนกลางคืน
อ้าวไปเลย อ้าวสวัสดีครับ ไอ้คุณย่ามาแล้ว อาคุงนี่แล้ว คุณย่ามาแล้วไปไหนไปไหน ช่วยคุณย่าก่อนเร็ว วันนี้มานอนที่สวนกันนะครับ เฮ้ยอะไร อ้าวสวัสดีครับย่าต้อยกับพี่ปาน วันนี้มานอนที่สวนกันนะครับโอ้ โดยมีคุณลุงโบ้ โอ้ที่สวนร่มรื่นมากวันนี้ สวัสดีครับคุณลุงโบ้ อะไรวะ ทำ
พอดีไม่อยากเป็นคนดังครับไม่อยากออกสื่อ
อ๋อแฮะ อาโค้ง ก็เล่นเลยโลกปานเล่นเลย เป็นไรก็เล่นเลยครับ ไม่เห็นเป็นไรเลยแบบจิ้งจกตัวแค่นิดเดียวเองอาคุงตัวเบ้อเร่อ
ก็กระโดดกัดหรอก
ไม่กัดมันไม่กัดมันใจดีมันใจเอ้าไปเลยเร็ว
จับได้หรือเปล่าหาจิ้งจก
เข้าไปข้างในดิ
จับจิ้งจกได้หรือเปล่า
ได้ดิได้เขาไม่กัดหรอกไป อันไปข้างในซิกแซกซิกแซกเอ้ย นั่นแหละฝึก อย่างนั้นแหละ โอ้โห ทำไม ต้นฝรั่งมันเยอะจังครับเนี่ย
ซื้อมาปลูก มันก็เยอะดิ
โอเครู้เรื่อง โอ้โหโค้ง ทำอะไรครับ เล่นของเล่นอันเก่าใช่ไหมที่เคยมาเล่นใช่ไหมโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เอาไปล้างออกได้ ดีไหมโอ้โห
ประสาท แล้วก็ปราสาทเลยเนาะ
ประสาทเสียเหรอ
ไม่ได้ประสาทเสียประสาทมันพัง
โอ้โหประสาทพัง
ก็เลยจะต้องทำใหม่
อ๋อไม่ได้ประสาทเสียนะ คุณเล่นอะไรเนี่ย
นี่
อันไหนอะเล่นสิ
รถดำ
รถดำเลย
รถดำ
เอาไปสาด เอาไปสาดทรายอยู่แวดแวดแวด พอเล่นเสร็จต้องไปทำไมล้างอะไร
ล้างมือแต่ว่าปวดฉี่
ล้างมือ เอาปวดฉี่ฉี่เลย
ที่ตรงไหน
ฉี่ตรงนู้นได้ ฉี่ตรงนู้นได้ให้พ่อถ่ายไหม อ่ะ
เอ๊ะไปสร้างปราสาทกันวะ ยัง
อะไรนะ
แมลงความน่ารัก
เล่นอะไรเนี่ยวันนี้
ไอ้โค
เล่นแมคโครใช่ไหมคิดถึงใช่ไหม คิดถึงมากเลยเนาะ
คิดถึงที่ไมโคร
นี่ ต่อไปเราจะมานอนกันทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์โอเคไหม โอเคไหม เออเรามานอนนี่กันเนาะ ฝึกไว้ลูก อ้าว วันนี้คุณพ่อพาน้องอาคุงมานอน ในสวน มาซึมซับบรรยากาศ ธรรมชาตินะครับ สวนคุณย่าต้อย สวยมากครับ สำหรับ FC ท่านไหน สนใจ ต้น ฝรั่งนะครับเราขายครับผม
ได้อะครับ
ต้นละ 4,500 ครับ ต้นละ 4,500 พร้อมลูกเลยครับกินลูกได้ครับ นะฮะ โตแน่ๆครับ FC ท่านไหนสนใจ ต้นฝรั่ง มาถามเราได้ครับ โอเค
เขาเพื่อนกันนักทำงานอ่ะ
อะไรนะ
เขาเพื่อนนะนักทำงานเขาเพื่อนกัน
อ๋อใช่ แล้วเดี๋ยวไปล้างเนาะ
ใส่รถดำคันนี้ดีกว่า แล้วก็จ้อย
ดีไหมพ่อ เฮ้ยอะไร ไงเบื่อยัง
ใช่ยัง
เบื่อยัง
แล้วคันนี้จะมาช่วย
รถคันไหนอ่ะ โอ้ดันกันเลยเหรอโอ้โห ดันกันเลย
รู้สึก กันเพราะว่า จะเทตรงนี้ นะครับเพราะว่าตรงนี้ เป็นที่เท เทไปเลยจิ้
โอ้
ต่อไปรถดัน รถดันจะช่วยได้มาก
อ๋อโอเค โอ้ดันอย่างนั้นเลย ดัน อ๋อสร้างทางใช่ไหม สร้างทางให้ลุงโจ้ใช่ไหม
ดันลงนะครับ วิธีการดัน
วิธีการดันดันยังไง
ใช้แมคโคร
ใช้แมคโครแล้วไง
จะต้องใช้รถดัน
อ๋อ
มาชนกัน
อ๋อแล้วอ๋อช่วยกันใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อ๋อคิดออก
ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อรู้
ทำยังไงทำยังไงเร็วเร็ว
ทำแบบเกี่ยวหลัง
อ๋อเกี่ยวหลัง แล้วไงต่อ
คิดออกแล้ว
ขี่ออกแล้ว
แมคโครใส่นี้
โอ้ยเทิร์นกันเลย
อ๋อ น่าจะทำแบบเดิม
โอ้ยไปไหมไปไหมไปไหม ไปเร็ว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 
ฉันไม่เป็นไร วัน รอใหญ่ วู้วู้วู้
ทำไมเป้าปิบอะลูก ฮะ เนี่ยดูดิว้ายอาคงฉี่ปิบอะ ว้าย ว้าย
กิ้วกิ้ว
หิวยังหิวไหม
เดี๋ยวหนูจะใช้รถดันช่วยดัน
อาคุงหิวไหมครับเนี่ย
หิว
เออไม่เต็มเลย
เติมไม่เต็มบ้า
มันไม่อยู่
นี่ไม่ใช่อีกคนเมื่อคืน
เสร็จแล้วนะครับ กับ
คุง
เราจะช่วยดัน
ซื้อเหล้ามาแล้ว อีบ
ชีฟ
โอ้ย มาเล่นกับลุงโบ้ คุณย่ามาแล้ว มีความสุขมากเลย วันนี้มานอนที่สวนกับคุณย่า ฮะ
อยู่นี่ แม่กลายเป็นอันนี้เป็นสิ่งอันนี้ให้มันเลย มันขับรถซิกแซกล็อก
เดี๋ยว สองคนย่าลูก มีความสุขครับ
วิ่ง
ยามเย็นยามเย็น พักผ่อนยามเย็น
ร้านนี้เขาก็จะขี่รถมาแล้วนะแม่เนาะลงมาหาเรา
ใคร ลุง
โจด
ว้าว
เพิ่มพลังอ่ะ
ว้ายยำน้ำวิวันว้าย หอมวิวันดิ ปล่อยเขาปล่อยเขา
โอ้ไม่เอาห้ามจบ
เดี๋ยว คืนนี้
เอาข้าวเลยไหม เอาข้าวเลยไหมลูก
ของแม่หนูอยากมานอนที่นี่
ก็ใช่ดิเรานอนที่นี่กันนะ ใช่ไหม ชอบดิ
กินข้าวเลยไหม
ชอบ
มาไหม
แต่ว่า
น้ำเอาไปไว้นู่นเลยนะ
หนูเหงา หนูจะหนีพ่อแม่
แล้วหนีไปไหนแล้ว
หนีไปไหนนักหนาล่ะ
หนีเพราะว่าทุกวันพ่อกับแม่ไม่ให้เล่นเกมเลย หนี หนูก็เลยอยากจะหนี
โอเค วันนี้เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วอาบน้ำนอนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย จบแล้ว เย้
ครับวันนี้จบคลิปแล้ว
เย้